สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ แฮม ฮัลโหล ฮัลโหล one two three นะ เออ เออเขย่า เขย่ารอไว้ก่อน <laughs> สวัสดีนะ ยิน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก ประจำในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แรมแปดค่ำนะ เดือน สิบเอ็ด ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆห้ามทำการมงคลในวันนี้ เพราะว่าเป็นดิถีมหาสูตร นะ เออ ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับ ในดวงชะตานะ เออ แต่สามารถที่จะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะ เออ นะ คิดฮอตหลาย <laughs> คิดสิ คิดสิ คาปูชิโน เอสเปรสโซ ลาเต้ เลบานอน <laughs> อันนี้นะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรมแปดค่ำนะ ฝันในแรมแปดค่ำก็คือจะความฝันเนี่ยจะเป็นจริงในสามวันข้างหน้า แต่ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกัน ฝันอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้โชคดี มีความสำเร็จ นะครับนะ อออันนี้ เดี๋ยวต่อมาเลยจะมาพูดมาพูดถึงการนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวันจันทร์ท่านรักมากนะครับเห็นไหมเสียงใส เออไม่ได้กินเย็นมานาน นะเดี๋ยวอาจารย์ทำอะไรบันทึกคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้า ไม่ต้องห่วง <laughs> เดี๋ยวจะไอทุกวัน <laughs> จริงๆนะทำจริงนะอ่าทำเป็นเล่นไป อ่านะ <laughs> ไปหาไปหาหมอดื้อกับหมอหมออยากอยากกินเย็น <laughs> อยากกินเย็นกินอยู่นั่นน่ะเอออันนี้ นุ่งผ้า นะในวันจันทร์ท่านรักมาก สระหัวใหม่ในวันจันทร์มีลาภ ตัดผมใหม่วันจันทร์ก็มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์ก็ลาภก็มี ทาน้ำมันในวันจันทร์ลาภก็งามเหลือเกินเอา ลาบน้ำตกส้มตำ เออเวลาอาจารย์สั่งลาบน้ำตกส้มตำนะแล้วก็ไก่ ไก่ย่างเห็นไหมไก่ย่าง เวลาอาจารย์สั่งก็แม่ค้า ขอ หนังไก่นะ เออหนังไก่ไม่รู้คิดเท่าไหร่หนังละ เท่าไหร่วะห้าบาทป่ะ <laughs> และคนที่ เออก็ก็ขายแล้วก็ก็มีอยู่นะไก่ตรงนี้นั่นนะคือมันมีบางคนถ้ามาซื้อต่อจากอาจารย์บอกเอ๊ะ ทำไมไก่ร้านนี้มันไม่มีหนังวะ <laughs> มันมีแต่เนื้องั้นหนังมันไปไหนเนี่ยย่างมันหนังอ๋อหนังมาอยู่กับอาจารย์แล้ว เออซื้อมาเนี่ยโอ้บางทีสี่ห้าหนังอะนะขอขอหนังหนังอย่างเดียวนะโอ้ไปลอก ลอก <laughs> มีใครก็กินอุบาทแบบนี้มั้งเนี่ยเออแล้วคนว่าเอ๊ะหนังไปไหนวะเออ ไก่ร้านนี้ไม่มีหนัง อันนี้นะ <coughs> ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง การเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับ นะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้มีความสุขนะบัดนี้เถิดต้องรวยนะนะเออ <coughs> ได้เซียมซีใบที่ห้าสิบหก ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความปิติยินดี นะครับเรื่องราวที่ไม่ดีได้ผ่านไปก็จะมีสิ่งที่ดีๆเข้ามา คุณจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงนะครับท่านสามารถจะฝ่าฟันปัญหา ต่างๆไปได้ นะความคาดหวังของท่านเนี่ยก็จะสมความปรารถนา มาพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับคือท่านมีความมั่นใจ นะที่ดีนะครับสุดท้ายก็จะพบกับความสุข อันนี้มาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วง นี้เนี่ยจะมีปัญหาอุปสรรคนะครับแต่สุดท้ายก็จะรับผลตอบแทนที่ดีนะ มาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานเนี่ยท่านมีโอกาสได้งานทำนะ คะแนนสอบในวันนี้ถือว่าดีมากนะถ้าคุณจะสอบแข่งขัน พูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะครับ แม้อาการน่าเป็นห่วงนะ แต่ก็สามารถรักษาหายได้เป็นปกติ เอ่อ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับระบบการหมุนเวียนโลหิต ระบบหายใจ เอ่อ หายใจ เออ หายใจ หายใจ นะ อันนี้ เดี๋ยวต่อมาอย่างรวดเร็ว มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย นะ ได้เวลาสนุกแล้วสิ <laughs> ได้เวลาสนุกแล้วสิ เทเลทอปี เทเลทอปี ถามเจ้า เอ้ย <coughs> ใครยังไม่เคยดูไปดูนะ เออ สนุกเลย เวลาเช้าเช้ามา แต่ก่อนทีวีมันจะมี ถ้าเก่าเก่าไปนะ เอามาเก่าไม่มากแล้วกัน <laughs> สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ดใช่ไหม เดี๋ยวตื่นเช้ามาตีห้า เออ มาแล้วกระบวนการ เรนเจอร์ <laughs> แล้วพอเสาร์อาทิตย์ช่องเจ็ดมันจะมีช่อง การ์ตูนใช่ไหมหรือโมเดิร์นไนน์มีก็มีการ์ตูน เออ คือสมัยก่อนเนี่ยนะ ช่องช่องเจ็ดใช่ไหมการ์ตูนพวกอะไรนะ เออแม็กกี้เมาส์อะไรเงี้ยนะ เออโอ้ย เอ่อพิธีกรยังเป็นเด็กอยู่ แล้วดูมาเรื่อยๆ โอ้ พิธีกรจะโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะ มันไม่เด็กแล้ว <laughs> เนื้อรายการก็นั่นไป ใช่ไหม เออ เดี๋ยวนี้ทีวีเยอะแยะ เยอะแยะมาก ช่องเยอะ ดูไม่ครบหรอก คุณดูครบไหมถามหน่อยดิ ฮะ ดูไม่ครบ ทุกวันนี้ยังดูไม่กี่ช่องอ่ะ ช่องเดิมๆ จะดูข่าวก็ไปดูข่าว ดูหนังก็ไปดูหนัง อะไรเงี้ยนะ <laughs> ดูไม่ครบทุกช่องอ่ะ เออ ดูแต่ช่องหลักๆอ่ะนะ อันนี้ เดี๋ยว ก็ พูดถึงสีก่อนนะ สีที่ดีก็จะมีสีแดง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ ไม่ดีเว้ย เออ สีไม่ดีคือสีแดงนะ สีดีก็จะมีเหลือง ขาว ม่วง ส้ม ฟ้า เออ สีที่ดีที่สุดก็คือสีม่วง ม่วงดีสุด นะ สีที่ รองลงมาก็คือส้มก็ได้ ฟ้าก็ได้ นะครับ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศเหนือ เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ เออ นะ เออ ยังมีชะงนชะงายเคยดูไหม ตอนเช้าช่อง ช่อง ช่องเจ็ดใช่ไหม เอ๊ะ ช่องเจ็ดป่าวะ เออ ชะงนชะงาย <laughs> นกขุนทอง ชอบมากนะ ชอบมากติดงอมแงมเลย อืม นะ แล้วก็รายการทุ่งแสงตะวัน เออ มันเป็นรายการไม่มี ไม่มีพิษไม่มีภัยอะนะ สบายสบายมันอยู่กับ ทุ่งนาป่าเขาลำเนาไพร อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อันนี้ มาพูดถึงตามวันเกิดก่อน วันเกิดคนที่ไม่ดีคนเกิดในวันอาทิตย์ นะคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยให้ระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับในดวงชะตาเนี่ยคนดีสุดคนวันเสาร์คุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ และได้เยอะด้วยนะคนเกิดวันเสาร์ชาวราศีมังกรเนี่ยโชคมามาแล้วนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารต่างๆนะครับเอ่อก็จะไปเป็นไปในทิศทางที่ดีคนเกิดวันอังคารระวังปัญหาด้านสุขภาพ เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อภูมิแพ้การผ่าตัด นะเอ่อตัดตัดตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับแล้วไปเชื่อใจร้องไห้อยู่เลยชับชับชับเอออันนี้มาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางวันถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณเออดีนะต่อมาคนเกิดวันพฤหัสเงินเข้าครับ ราศีมีนเงินเข้านะรับเงินด้วยอย่าลืมนะตุนเออราศี อ่ากุมเงินก็เข้า เออ อ่า กันก็เข้าเออเข้าเยอะนะรับรับนะรับรีบรีบรับ <laughs> ดูนะอันนี้ต่อมา คนเกิดวัน พุธกลางคืนอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามให้มากนะ ถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับ เออ อันนี้ ต่อมาคนเกิดวันศุกร์คุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะในดวงชะตา นะครับ โอเคอันนี้ก็นานแล้วนะ ครบทุกวันละ เออก็เดี๋ยว พูดถึง ดาวในวันนี้ครับ คือวันนี้ก็เอ๊ะ ลืมแก้ดาวเดี๋ยวต้องไปปรับดาวก่อนนะถ้าไม่ลืมนะนะ เอ้ยหลงหลงลืมลืมไม่ทันแก่เลยอายุเพิ่งสิบแปดเอง เออสิบแปดแตกเนื้อนมนะฟันน้ำนมเพิ่งขึ้น <laughs> อันนี้ จันติดพิษสุนัขตั้งแต่เช้ามืดเลย นะครับแล้วติดไปถึงกี่โมงอ่ะนู่นบ่ายโมงพอบ่ายโมงไปแล้วจันก็ไม่ได้เสียนะ ดีขึ้น แล้ววันนี้จันก็ย้ายช่วงหนึ่งทุ่มสามนาที นะครับจันย้ายเข้าสู่กรกฎนะเออเป็นเกษตรดีได้เจ้าเมือง เออมีเสน่ห์ตาหวาน เออจันเป็นเกษตรตาหวาน จันเป็นมหาจักรตาคม จันเป็นมหาอุดตาดุ นะ จันเป็นนาจันนาดีสอนตาก็มีเสน่ห์ จันเป็นนิดเล่เหล่ <laughs> ไม่ใช่ แหม เนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยก็ระมัดระวังนิดนึงหวานเกินไปมดขึ้นตานะไอ้นั่นมันเบาหวานขึ้นตาเว้ยมุกแป๊กเลยมุกมุกเดิมๆอันนี้ โอเคนะ ก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึง ตามลัคนาราศีกันเลย นะ <coughs> ตามลัคนาราศี <coughs> โอเค นะ อันนี้ลัคนาราศีเนี่ยก็มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย นะดาวเสาร์วันนี้การงานดีประสบความสำเร็จนะครับ เออแล้วก็คุณก็ยังมีเกณฑ์การออกสังคมนู่นนี่นั่นเดินทางไปนู่นไปนี่การเงินมีรายจ่ายอยู่ นะแต่ความรักก็ยังไม่ค่อยดีนะครับในดวงชะตานะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวของคุณก็อยู่ในภพปุตตะนะเออก็ชอบแต่งตัวดูดีทันสมัยนู่นนี่นั่น นะการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่เกี่ยวกับบุตรและบริวารแต่ก็มั่นคงดีนะครับคือดวงคุณ คือไม่ว่าคุณจะได้เงินจากทางไหนมันไม่ได้ลำบากมันมั่นคงดีอยู่แล้วมีให้ใช้จ่ายอยู่ นะโชคลาภก็มีเข้ามาเต็มที่นะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีเมถุน ราศีเมถุนเนี่ย ดวงคุณเนี่ยวันนี้นะครับการงานดีมากประสบความสำเร็จความรักก็มีความสุข นะส่วนการเงินวันนี้ได้เงินครับ ได้เงินดีด้วยเออตอนน้องบ่ายไปแล้วนะ เออในดวงชะตาของคุณเนี่ยก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับเออดวงคุณก็จะดีขึ้นนู่นนี่นั่นมีความมั่นคงดีให้ระวังสุขภาพทางสายตา นะส่วนการเงินการทองก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับเออเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ได้ นะระวังในเรื่องของการท่องโลกโซเชียล WhatsApp ไฮไฟ TikTok ต้องระวังนิดหนึ่ง ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่พบกันเงินหาเงินหาทองเก่งมีเรื่องเสียเงินได้มาก็เสียไป นะการงานก็ถือว่าจะได้เงินจากงานที่ดีนะครับความรักถือว่าคู่ครองเป็นคนที่ขยันขันแข็ง ในการทำงานนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน กันเนี่ยดวงคุณเนี่ยมันดีดีนะดีทุกอย่างระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกอะอุบัติเหตุเลยนะ เออมีหลายคน แจ้งมาบอกที่ผ่านมาบางคนป่วยไม่สบาย ก็เป็นไปตามที่เขาป่วยอ่ะเออมีคนป่วยหนักป่วยเบาอะนะ อันนี้ ต่อมา ชาวลัคนาราศีตุลคือราศีตุลเนี่ยดวงชะตาเนี่ยบางคนก็อาจจะดีบางคนก็อาจจะเหนื่อยนะเหนื่อยเหลือเกินอะไรเงี้ยนะไอ้ก็ดูแลสุขภาพนิดนึง นะอันนี้ด้านของการเงินการทองวันนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับแต่ในดวงชะตาคุณส่วนความรักในวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้เสียหายตรงไหนแต่คุณจะมีรายจ่ายนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย ราศีพิจิกดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ข้อตกลงต่างๆก็ต้องพูดคุยกันให้ดี ในด้านของการเงินการทองเนี่ยนะก็จะประสบความสำเร็จสมหวังในดวงชะตานะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู ธนูคุณเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไม่ต้องห่วงนะทำให้ดีสุดการงานก็ต้องระวังความเสียหาย หรือมีปัญหาต้องแก้ไขนะครับ ให้ระวังในเรื่องของคำพูดนะชาวราศีธนูเนี่ยบางคนเนี่ยนะเจอคำพูดอะไรที่ไม่ดีไม่ดีเข้ามาหลายคนเนี่ย เออประชดประชันกระแทกแดกดัน ไม่น่าจะพูดนู่นนี่นั่นมีไหมเออมีเขาเล่าให้ฟังมานะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> มังกรมังกรเนี่ยคุณจะมีโชคลาภดีประสบผลความสำเร็จ นะแต่มรสุมก็จะมีเข้ามาอย่างไม่คาดฝันพยายามทำบุญสวดมนต์ไว้เยอะๆนะดีการเงินก็ต้องขยันให้มาก ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม กุมก็รับตังไปไอ้แต่ระวังในเรื่องของคู่สัญญานิดนึงนะครับการเดินทางไปทางไกลเนี่ยก็ต้องระวังอุบัติเหตุนิดนึง ในด้านของครอบครัวนี่ก็มักจะหงุดหงิดนะนะโน่นนี่นั่นคิดมาก ต่อมา ชาวลัคนาราศีมีน ขอแสดงความดีใจด้วยชาวราศีมีนคุณได้ตังค์นะ เออแต่อาจจะเหนื่อยนะ ชาวราศีมีนจำไว้เลยดวงชะตาคุณในช่วงจังหวะนี้นะ คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะหาเงินหาทองทำทุกวิถีทางคุณจะประสบความสำเร็จ ต้องมุ่งมั่นตั้งใจนะเออคือต้องเอาให้ได้อะ <laughs> จะได้ตังค์นะในดวงชะตาของคุณ โอเคนี่ครบ สิบสองราศีนะ เออก็ เดี๋ยวจะมา อ่าเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เออคุณเห็นไหมมณีแดงนะ แม่ ไอสาหร่ายหางกระรอกเออทำไมมัน ทำไมมันมันยุ่ย <laughs> มันกัดเหรอเออมันคงมันกัดมันมันยังไงเนี่ย ยุ่ยอยู่ข้างล่างน่ะละเอียดเลยเนี่ย เออมันยังไงนะ ใช่ไหมประกัดประกัดใช่ไหม คืนไม่รู้นะมันจะกัดไม่กัดนะ ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ชุบใบที่สอง ชุบใบที่สามโอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มเช็คโงซาสีงอชีเปิดก็จับใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ ว้าสองไม้เท้านะครับในเรื่องของกิจการการงานที่นะครับการค้าการขายเนี่ยนะการเงินก็มีผลกำไร ส่วนความรักก็มีโอกาสได้พบรักด้วยนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองวันนี้คุณได้เพราะ The Hermit นะคือในเรื่องของการงานวิชาการต่างๆเนี่ยหรืออาชีพเฉพาะทางเนี่ยครูอาจารย์ข้าราชการดี นะการเงินก็ได้เงินจากงาน นะครับส่วนความรักก็มีโอกาสที่ได้แบบ ความรักเก่าๆนะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สาม เด็กถือดาบนะ แล้วในดวงชะตาคุณเนี่ยก็การงานเนี่ยก็ไม่ควรรีบร้อนมากจนเกินไปนะครับบางคนก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนย้ายงานนู่นนี่นั่น ส่วนการเงินก็ยังมีปัญหาติดขัดนะครับความรักในช่วงนี้ก็อาจจะห่างเหินกันสักพักหนึ่ง นะแต่จะมีเกณฑ์การอยากรู้อยากเห็นซึ่งกันและกันนะเพราะนิสัยของเด็ก เด็กก็อยากรู้เอ๊ะ เป็นไงมั่งนะนู่นนี่นั่นไม่แอบดูแอบส่องหรืออยากรู้ทุกเรื่องเลยก็ได้นะ โอเค อันนี้ครบแล้วสิบสองราศีนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะ ในช่วง สัปดาห์นี้เสียงยังโอเคอยู่นะเดี๋ยวพออาทิตย์หน้ายังไออะ <laughs> ไอล่วงหน้า โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ